ใครที่ทำให้คุณหยุดและไม่ไปต่อโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์จากปัญหาเด็กแรกเกิดคนหนึ่งที่เกิดมาขาไม่ปกติเหมือนเด็กคนอื่นทั่วไป คือขาของเขาสั้นข้างยาวข้าง คุณแม่ด้วยความเป็นห่วงเด็กว่าจะมีปัญหาจะมีปมด้อย ไม่สามารถที่จะเข้าสังคมกับเด็กคนอื่นๆได้ จึงปรึกษากับแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการผ่าตัดต่อกระดูก คุณหมอก็ให้คำปรึกษาว่าเราสามารถที่จะทำให้ลูกของคุณแม่มีขาขึ้นมาเท่ากันเหมือนเด็กกับคนอื่น แต่ลูกของคุณแม่จะไม่สามารถวิ่งเล่นได้เหมือนกับเด็กคนอื่นทั่วไปนะ คุณแม่บอกว่าไม่เป็นไรฉันยอมรับได้ หลังจากนั้นแม่ก็รวบรวมเงินทั้งหมดที่มีพยายามที่จะรักษาลูกของเขาเพื่อให้ลูกของเขามาเป็นปกติ เขาใช้ระยะเวลาถึง 3 ปีในการเข้าออกโรงพยาบาล เพื่อที่จะผ่าตัดต่อกระดูกขาเพื่อให้เขาเองเป็นเด็กปกติเหมือนเด็กทั่วไป เมื่อเด็กคนนี้อายุ 8 ขวบ เขาก็เริ่มเดินและวิ่งได้เหมือนกับเด็กปกติทั่วไป ทีนี้คนข้างบ้านก็มาถามว่า คุณไหนบอกว่าลูกของคุณจะไม่สามารถวิ่งเล่นได้เหมือนเด็กทั่วไปล่ะ คุณแม่ก็บอกว่าเราไม่เคยบอกเขาว่าเขาไม่สามารถวิ่งเล่นเหมือนเด็กคนอื่นทั่วไปได้ เขาเลยวิ่งเล่นได้นั่นเอง และเมื่อเขาเข้าไปสู่ในรั้วของโรงเรียน เขาเรียนไปสู่ในระดับมัธยมต้น ที่โรงเรียนแห่งนั้นเอง เขาก็มีตัวแทนนักวิ่งกีฬาทีมโรงเรียน ซึ่งลูกของเขาเองต้องการเป็นตัวแทนของทีมกีฬาโรงเรียนเป็นอย่างยิ่ง ก็มาคุยกับแม่ว่าเขาเองอยากจะสมัครเป็นนักวิ่งกีฬาทีมโรงเรียน แม่ก็บอกว่าถ้าเป็นความต้องการของหนู หนูก็ทำได้เลยเต็มที่แม่ไม่ห้าม แล้วคุณครูที่โรงเรียนก็มาปรึกษาว่า คุณแม่คุณแม่ คุณแม่รู้ไหมว่าทีมนักกีฬาโรงเรียนเนี่ยตอนนี้มีตัวเต็งอยู่แล้ว7ตัว แต่ลูกของคุณแม่เนี่ยโอกาสที่จะเป็นตัวแทนนักกีฬาโรงเรียนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลย แม่ก็บอกว่าไม่เป็นไร ให้เขาฝึกไปพร้อมกับนักกีฬาคนอื่นนั่นแหละ ถึงเวลาถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้แล้ว เขาจะรู้ตัวของเขาเองว่าเขาเองไม่สามารถผ่านการคัดเลือกได้ เพราะฉะนั้นลูกของคุณแม่จึงฝึกซ้อมกับเด็กคนอื่นๆทั่วไป แม้กระทั่งมีวันหนึ่งเขาป่วยไข้ เขาเองก็ยังคงฝึกซ้อมหนักเป็นปกติเหมือนกัน เหงื่อของเขาออกชุ่มตัว ตาของเขาแดงก่ำด้วยความชุ่มของอาการของคนเป็นไข้นั่นเอง และคนข้างบ้านก็บอกว่า คุณแม่คุณแม่ ลูกของคุณแม่เนี่ยออกไปซ้อมวิ่งอย่างหนักเลย คุณแม่รู้ไหม บอกฉันรู้ เขาควรที่จะพักผ่อนนะ เมื่อเขาเป็นไข้ บอกว่าฉันรู้ แต่ลูกของฉันเขาไม่รู้หรอกว่าการที่เขาเองป่วยจำเป็นจะต้องหยุดพักผ่อนเพื่อให้อาการไข้หายดีขึ้นมาก่อน เขาจึงซ้อมอยู่นั่นไง แล้วเมื่อระยะเวลาผ่านหลังจากนั้นไปอีก2 สัปดาห์ ผลปรากฏของตัวแทนนักวิ่งโรงเรียนก็ออกมา ปรากฏว่าลูกเขาได้ผ่านการคัดเลือกเป็นคนที่ 6 ของนักกีฬาทีมโรงเรียนนั่นเอง แล้วคุณครูก็มาถามแม่ว่า คุณแม่คุณแม่ ลูกคุณแม่เนี่ยเป็นนักกีฬาของโรงเรียนแล้วนะ ไม่รู้เขาทำได้อย่างไร คุณแม่บอก เราเองไม่เคยบอกเขาว่าเขาทำไม่ได้ เขาจึงไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นน่ะ มันไม่สามารถทำได้ เขาจึงทำในสิ่งที่เขาคิดว่าสามารถทำได้ จึงทำประสบความสำเร็จ แล้ววันนี้คุณล่ะ หยุดทำในสิ่งที่คุณตั้งใจ หยุดทำในสิ่งที่คุณต้องการด้วยคำพูดของใครหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณหยุดด้วยคำพูดของใคร มันจะทำให้คุณเองตัดโอกาสความสำเร็จของส่วนตัวไปทีเดียว เพราะฉะนั้นบางคนที่เขาไม่รู้ว่ามันทำไม่ได้ เขาทำมันลงไป เขาจึงเห็นโอกาสใหม่ๆ และเห็นช่องทางใหม่ๆ ที่จะทำให้เขาเองไปสู่ความสำเร็จนั่นเอง คุณก็เช่นกัน อย่าหยุดกระทำในสิ่งที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จด้วยคำพูดของคนอื่น จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ